โมโม่รู้ไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเราอ่ะใช้ภาพในการสื่อสารแบบเนี้ยมาเป็นหมื่นๆปีแล้วนะครับ
ฮะ หมื่นปีเลยเหรอครับ คนสมัยก่อนนั่งส่งสติกเกอร์ให้กันตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ จดหมายเหตุคิด
โมโม่ครับ โมโม่ช่วยลุงดูหน่อยครับ อันนี้ที่น้องที่ออฟฟิศเขาส่งมาให้ลุงอะครับ Emoji อันนี้มันหมายความว่าไงครับ
อ๋อ อันนี้แปลว่าถูกใจสุด
เหรอจริงเหรอ
ๆ ครับ
อ๋อโอเค แล้วอันนี้แหละครับ
อันนี้แปลว่าเขาเป็นกำลังใจให้ส่วนอันข้างล่างแปลว่าไม่แน่ใจหรือลังเลประมาณนั้นแหละครับ
ภาษาสมัยนี้มันเข้าใจยากเหมือนกันนะคนสมัยนี้ก็ชอบส่งเป็น Emoji แบบนี้มาจะเสียเวลาพิมพ์สักหน่อยก็ไม่ได้
แต่โมโม่ว่ามันง่ายดีนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานั่งพิมพ์ยาวๆให้เมื่อยนิ้ว
จะว่าไปมันก็ทำให้การคุยสนุกขึ้นนะครับลุงว่า โมโม่รู้ไหมครับว่า สมัยก่อนเนี่ยคนเราอ่ะใช้ภาพในการสื่อสารแบบเนี้ยมาเป็นหมื่นๆปีแล้วนะครับ
ฮะ เป็นหมื่นปีเลยเหรอครับ คนสมัยก่อนนั่งส่งสติกเกอร์ให้กันตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ
เออไม่ใช่อย่างนั้นครับจริงๆแล้วเขาสื่อสารกันด้วยภาพวาดมากกว่าครับผมสมัยนั้นเนี่ยครับเขายังไม่มีตัวหนังสือเขาก็เลยใช้วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจก็คือการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้ออกไปได้มันก็เลยเกิดภาพวาดบนฝาผนังอยู่เกือบทั่วโลกเลยนะบางภาพเนี่ยอายุมากกว่า60,000ปีเลยนะครับอย่างในไทยเนี่ยก็มีภาพวาดอยู่ที่ผาแต้มที่มีอายุประมาณ3,000ถึง4,000ปีเขาจะเล่าถึงวิถีชีวิต แล้วก็วัฒนธรรมของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในตอนนั้น
โมโม่ว่าพอมันเป็นรูปภาพแล้วมันได้อารมณ์มากกว่าตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ
ใช่เลยมันสามารถสื่อสารให้ผู้รับเห็นภาพได้ดีที่สุดเลยครับ ทำให้มีภาพวาดเกิดขึ้นในทุกๆยุคทุกสมัยซึ่งพวกภาพวาดก็ไม่ได้มีแค่อยู่ตามผนังถ้ำนะครับ ยังมีตามสถานที่ต่างๆอีกอย่างเช่นภาพวาดบนผนังโบสถ์ ตามวัดต่างๆที่มักจะมีเล่าเรื่องราวของพุทธศาสนาช่วยทำให้คนที่ดูเข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นแบบที่ตัวหนังสือเองก็ทำไม่ได้ จนมาถึงปัจจุบันนะครับก็มี Emoji หรือสติกเกอร์ที่พวกโมโม่ใช้อยู่เป็นประจำอะครับพวกนั้นก็ทำให้เราได้เข้าใจถึงความหมายอารมณ์ความรู้สึกหรือเป็นตัวแทนคำพูดต่างๆโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ตัวอักษรสักคำเดียวเลยนะ
โห จริงๆโมโม่ก็ได้แต่ใช้ๆไป ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับการสื่อสารยุคหินเลยนะครับ
โมโม่ลองมองของที่โมโม่ได้ใช้มาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ลองตั้งคำถามกับมันดูเสร็จแล้วก็ลองหาข้อมูลค้นหาคำตอบไม่แน่นะโมโม่อาจจะเจอเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีกก็ได้นะครับ
ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณเรียนมากเลยนะครับ
อืมได้เลยครับ หลานๆส่งสติกเกอร์หรือ Emoji ตัวไหนให้กับเพื่อนๆบ่อยที่สุด พิมพ์มาบอกลุงเบนกับโมโม่ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ
สมัยก่อนถ้าจะสื่อสารทางไกลเขาสื่อสารกันยังไงเหรอครับ
ถ้าเป็นสัก3,000 ปีที่แล้วอะครับเขาใช้นกพิราบกัน
นกพิราบจริงๆที่บินได้เหรอครับ